ขายออนไลน์ต้องดูมือนี้ค่ะ มือนี้เป็นมือของแม่ค้าออนไลน์ ที่ตั้งเป้าหมายอยู่ที่ 10 ล้านอัพนะคะ 8 หลักจะได้หรือไม่ ในมือนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากค่ะ ที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ ในลายมือนี้นะคะ เป็นลายมือที่เป็นผู้นำ ผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงที่เป็นผู้นำเฉลียวฉลาด สิ่งที่จะบ่งบอกว่าลายมือนี้เนี่ยจะได้จับเงินก้อนใหญ่รวยได้ ที่ชัดเลยในลายมือนี้คือมี Lucky M ก่อนเลยค่ะนะคะ เกิดมาจากเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจนะคะ แล้วจากนั้นเส้นวาสนาขึ้นไป เราก็จะเห็นเป็น Lucky M ค่ะ ถ้าว่าตามนี้นะคะขึ้นมา Lucky M เป็นสัญลักษณ์ของการที่จะมีโชคเงินก้อนใหญ่เข้ามือ ในชีวิตหนึ่งจะมีโอกาสได้จับเงินล้าน ได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ใหญ่มากในมือนี้ ซึ่งเกิดมาจากเส้นสมอง ความเฉลียวฉลาด เส้นวาสนา การงาน และเส้นพุธ การค้าการขาย การเจรจาติดต่อสื่อสาร ต่อรอง มีวาทศิลป์ ฉลาดในการพูด จึงเกิดเป็น Great Triangle นะคะ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์ใหญ่ขนาดนี้ และมี Lucky M ด้วย ลายมือนี้มีโอกาสที่จะได้จับเงินเป้าหมาย 8 หลักนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการค้าการขาย และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีความสามารถนะคะ ทางด้านการใช้เทคโนโลยี การสื่อสารดี การใช้เทคโนโลยี มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ จะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาเนี่ยมาจากเนินจันทร์ เนินจันทร์เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะ แปลกแหวกแนวไอเดียดี ครีเอทีฟ ต้องสร้างคอนเทนต์ สร้างความแปลกใหม่อัปเดต เทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่คือการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการหาเงิน นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถที่จะค้าขายเอาเงินมาจากต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เพราะว่าในลายมือนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีเส้นจากเนินจันทร์นะคะ เข้ามาเนี่ยใกล้ชิดกับเส้นวาสนานะคะ บางเส้นก็ติดกับวาสนาเลยแบบนี้ บ่งบอกว่าเจ้าชะตานั้นจะทำธุรกิจการค้าการขายกับต่างชาติต่างภาษา หรือเอาเงินจากต่างประเทศเข้ามาได้นะคะ หรือจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษา ซึ่งอาจจะเป็น ลูกค้านะคะ และนอกจากนี้นะคะ บนเนินเสายังมีสัญลักษณ์ V Victory อยู่ด้วย สัญลักษณ์ V Victory เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะ และปรากฏอยู่บนเนินเสาเป็นเนินแห่งขุมทรัพย์ เป็นเนินแห่ง การงานขุมทรัพย์ ความร่ำรวย ความเพียรพยายามนะคะ และทรัพย์สมบัติที่เกิดขึ้นมาจากการสั่งสมการงานและความเพียรพยายามนั่นเองค่ะ ลายมือนี้ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะมีเส้นที่ออกมาจากทั้งเนินอังคารต่ำเป็นเส้นแห่ง อารมณ์นะคะ และก็ออกมาจากเนินศุกร์นะคะ เป็นเรื่องของครอบครัว มีปัญหาครอบครัวให้ต้องแก้ไขเป็นผู้นำครอบครัวที่ต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆด้วยนะคะ และมีเส้น worry line ค่อนข้างเยอะ เป็นคนคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่มีความเพียรพยายาม มีเส้นที่ออกมาจาก เนินอังคารต่ำนะคะ ขึ้นไปยัง เนินเสาร์นะคะ เป็นคนที่บุกตะลุยไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหานะคะ และแก้ไขปัญหาเก่งใจถึงใจกล้า บุกตะลุยเก่งนะคะ มีเส้นที่ออกมาแบบนี้ อันนี้คือเส้นครอบครัวอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือในเรื่องของการงานในเรื่องของการค้าการขายนะคะสำหรับเส้นนี้ จากบริเวณอังคารต่ำมายัง เนินพุธนะคะ หมายถึงครอบครัวหรือคู่ครองคนรักเนี่ยช่วยเหลือในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าการขาย มือนี้นะคะเป็นมือของผู้หญิงเก่งที่เป็นผู้นำครอบครัวนะคะ ค้าขายออนไลน์ โดยมีครอบครัวนะคะ คุณสามีเป็นคนที่จะคอย support ช่วยเหลือนะคะ การงานการค้าการขาย แต่ว่าตัวเองจะเป็นเสาหลักนะคะ ในการที่จะทำธุรกิจออนไลน์ ก็คือเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งค่ะนะคะ มีความ อดทนแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ ในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีเส้น ambition ความใฝ่ฝันทะเยอทะยานนะคะ และมีความ ขยันขันแข็ง เป็นที่ตั้งค่ะ เส้นพุธนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนทีเดียวเลย แล้วก็มีด้วยกันหลายเส้นนะคะสำหรับเส้นพุธเนี่ยนะคะ ออกมาจาก เส้นชีวิตดังนั้นเก่งค้าขายด้วยความสามารถของตัวเอง เก่งในการเจรจาพูดจาติดต่อธุรกิจการงานการต่อรองนะคะ แต่ว่าบนเนินพุธเนี่ยนอกจากจะมีเส้นพุธแล้วก็ยังมีเส้นตัดแบบนี้ด้วย ดังนั้นก็จะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยเหมือนกัน มีปัญหาในการลงทุนมีปัญหาในธุรกิจให้ต้องแก้ไข แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความเพียรพยายามอดทนนะคะ มือนี้มีเส้นอาทิตย์ที่ยาวนะคะ มาจากบริเวณที่ราบอังคารแล้วพุ่งยาวขึ้นไปจนสุดเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนาง มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองค่ะ มีโอกาสที่จะร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะว่ามีเส้นอาทิตย์ที่ดี เส้นอาทิตย์เป็นเส้นที่จะส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของเกียรติยศ การยอมรับนะคะ การเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ชื่อเสียงดี และหมายถึงเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาด้วยค่ะ สามเหลี่ยมที่อยู่บนเนินศุกร์ส่งเสริมให้เจ้าชะตานั้นเป็นคนที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากครอบครัวนะคะ ครอบครัวสมัครสมานสามัคคีช่วยเหลือกันดี แล้วก็สามารถที่จะช่วยกันในเรื่องของการสร้างหลักทรัพย์นะคะ ความมั่งคั่งช่วยกันนะคะ ในครอบครัวช่วยกันสร้างความมั่งคั่ง ช่วยเหลือกันทำกิจการการค้าการขายการงานภายในครอบครัวค่ะ ชีวิตมีเส้นโปรเกรสซีฟเกิดขึ้นมาบ่อยมากเลย เยอะมากเลย หมายถึงความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ประสบความสำเร็จบ่อยมากๆ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ช่วยให้เจ้าชะตานั้นสามารถที่จะหาเงินได้เยอะ ประสบความสำเร็จบ่อย ได้รับผลกำไรจากการทำธุรกิจการงานอยู่หลายครั้งเลยนะคะ ดังนั้นจึงบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะรวยได้นะคะ เพราะว่าเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานการทำธุรกิจเนี่ยบ่อยครั้งมากๆเลยค่ะ และประกอบกับการที่เขามีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์ตรงนี้นะคะ ที่ใหญ่ ดังนั้นเวลาที่ได้เงินมาทำธุรกิจการค้าการขายนะคะ ได้ผลกำไรดีผลกำไรงาม เขาก็จะมีจุดที่จะเอามาเก็บเอามาลงทุนให้เงินทองนั้นมันเจริญเติบโต เป็นเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ